นักเขียนมือรางวัลคนเก่งลอเรตตา เซจ พระเอกหล่อที่เซ็กซี่กระชากใจสาวๆมากๆแดชแม็กแมน
คุณรู้ตัวใช่ไหมว่าคุณไม่ใช่แดช
อยากรู้ไหมใครที่ติดอยู่กับอดีต คุณไง
เอารถมารับได้ หวัดดี
ที่นี่ที่ไหน
มีของอย่างหนึ่งที่ผมหมกมุ่นและสนใจมากเป็นพิเศษ
ลอเรตต้าเสจหายตัวไป ตำรวจอย่างพวกคุณต้องทำอะไรสักอย่าง
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
ผมอยากได้ของที่คนอื่นไม่มี
ฉันว่าสุสานอยู่ที่นั่น
นี่สนุกกว่าในนิยายตั้งเยอะเลย การเริ่มต้น ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง